สวัสดีครับผมชื่อสมชายและวันนี้ผมจะมาไล่จับสัตว์ที่มันมารบกวนเกษตรกรนะครับ เริ่มจากเจ้าตัวสีขาที่วิ่งอยู่ข้างหน้าเราก่อนเนื้อจ้ากระโดดว้าว
กลางเวหาจะลอยละล่อง
นายเป็นของเล่นบินไม่ได้หรอก
ไม่จริง ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
โดดเร็วไป ในเมื่อเราจับไม่ได้เราก็จะไม่ยอมแพ้สวนสัตว์ของเราจะต้องเปิดทำการเฮ้อ แล้วเราก็จะต้องจับสัตว์อย่างน้อย2ตัวมาเปิดทำการสวนสัตว์ให้ได้คือมาสิควายธนูเอ๋ยจงเชื่องซะ ตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าโอ้โหโอ้โหมันโกรธมันโกรธแม่งมากโอ้โหแต่ว่าจับได้แล้ว ขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึกสักหน่อย แชะ และในที่แห่งนี้ผมก็กำลังเผชิญกับฝูงควายที่กำลังชุลมุนกันอย่างวุ่นวาย เป้าหมายของผมก็คือการจับสัตว์ใหม่ๆนะครับอู้นั่นไงเจอแล้วม้าลาย <laughs> เมื่อกี้เป็นการลองกล้องเฉยๆเรายังไม่ทันตั้งตัวแต่โดนควายถีบซะงั้นโอ้โหตอนนี้ควายของเราเริ่มโกรธแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าข้างหน้าเจอม้าลายแล้วครับอู้แล้วก็โดดไปจับ มาดูกันสิว่าผมจะจับม้าลายตัวนี้ได้หรือไม่โอ้โหได้มาแล้ว หน้าตามันดูเหมือนคนจับเลยถ่ายรูป มาดูสัตว์ที่เราจับได้กันดีกว่าตัวแรกควาย ควายจริงๆและตัวที่สองม้าลาย โอเคตอนนี้เราจะมาสร้างที่อยู่ให้กับเจ้าควายแล้วก็เจ้าม้าลายแล้วก็เปิดทำการธุรกิจโดยมีเรือบินบินขึ้นมานะครับ ธุรกิจนี้เราต้องรวยเละเป็นแน่ เด็กๆจ๋าเชิญจ้าเข้ามาเลยโอ้โหเด็กเหรอเนี่ย เหมือนจะโชว์กล้ามเข้ามาด้วย หรือว่าเขาใส่เสื้ออยู่หรือเปล่า ต่อไปก็สร้างกรงม้าลาย ฉันแวะไปดูกรงม้าลายดีกว่า ดูเหมือนว่านักท่องเที่ยวจะชอบสัตว์ที่เราจับมาได้นะครับต่อไปเราก็จะไปจับสัตว์กันมาอีก โอเคลงมาที่เดิมแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้เจอกับฝูงควายอุ้ยนั่นมันช้างนี่จับช้างโอ้โหจับช้างขี่ช้างจับตั๊กแตนแต่ไม่ใช่ ใช่ ขี่ช้างชนควาย <laughs> โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ช้างมาแล้วและผมก็โอ้โหผมใช้ท่าโหดนะครับท่ายากโดยการแหกขาถ่ายรูปสักทีเอาไปอวด แต่ดูว่าช้างที่ผมจับมามันจะไม่เชื่องเท่าไหร่โอ้ย โอ้ย แกก็ตั้งใจโยนใช่ไหมเนี่ย สำหรับที่รู้นะครับข้อมูลที่ผมได้รับมานั่นก็คือควายแถวนี้นะครับมันเถื่อนจริงๆมันกระโดดซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังยังกับมันเป็นกบในชาติก่อน และนี่ก็คือฝูงควายที่กำลังไล่หนีคนที่กำลังจะกินมันนะครับโอ้โหและก็ไม่ใช่ใครอื่นผมนี่เอง <laughs> โอ้น่าสัตว์ใหม่โอ้โหได้แล้วโอ้โหนี่คือวัวกระทิงนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะจับได้แล้ว วัวป่า นึกว่าวัวกระทิง จับได้แล้วก็ขอหาวิวถ่ายรูปสวยๆ แชะ โคเมมเบิร์ด <laughs> ชื่ออย่างอินเตอร์เลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ตอนนี้นะครับผมกำลังเข้าสู่ช่องแคบมาระกา ตอนนี้เชือกของผมก็เหวี่ยงไปจับได้ควายตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้วิ่งได้ระยะ1,000 เมตรมาแล้ว และควายก็กำลังโกรธโอ้โห แล้วมันก็เหวี่ยงเราตก แต่ถามว่าผมสนใจหรือไม่ที่ผมตกจากหลังควาย ผมตอบเลยได้ครับ ว่าผมสนแน่นอนปวดหลังจะตายห่าอยู่แล้ว ขี่ควายที่มันกระโดดได้เหมือนกบนี่มันก็จุกท้องชิหายแล้ว หัวหน้าสั่งให้ผมทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห มัวแต่ถ่ายวอล์กอยู่ได้ ผมจับสัตว์จนเหนื่อยแล้ว ผมก็เลยมาดูคอกสัตว์ของผมนะครับ โอ้โห ตอนนี้อัปเกรด 40 เหรียญ ได้สร้างกรงช้างก่อน แล้วเราค่อยมาอัปเกรด กรงควายนะครับ ตอนนี้มีร่มเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ที่กินน้ำ <laughs> เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนเราสร้างแล้วมันไม่มีที่กินน้ำให้สัตว์แล้วเนี่ย เปิดให้ผู้ชมมาดูสัตว์ทั้งหลาย โอ้โห ตอนนี้มีคนเข้ามาดูเยอะมากเลยนะครับผม จากตอนแรกที่มากันแค่2คน ในเมื่อคนมาดูเยอะแล้วเราก็อัพกรงม้าลายไปเลยนะครับ เพื่อความไม่ให้อาย เดี๋ยวเด็กๆจะหาว่าเราทารุณกรรมสัตว์ ไปลุยกันต่อ และเราก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ ผลึกก้อนหินใหญ่ โอ้โห ขี่ช้างแล้วนะครับ โอ้โห ช้าง โอ้ มันชนหินไม่ได้หรอ โอ้ย ช้างชนหินไม่ได้ ถ้างั้นขออัปเกรดกรงช้างหน่อยดีกว่า เพราะว่าช้างไม่มีน้ำจะกินเลย โอ้ ดูนั่นสิครับแม่ ช้างไม่มีน้ำจะกิน แต่ตอนนี้มีน้ำกินแล้ว <laughs> ทารุณกรรมสัตว์มาก แล้วไอ้เจ้าเด็กนั่นมันจะจ้องฉันไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวขี้ให้ดูเลย โอ้โห ผมคิดว่าการขี่ช้างก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ขนาดประเทศไทยยังขี่ช้างไปโรงเรียนได้เลย ซึ่งปกติแล้วการขี่ช้างมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะยากตรงที่ช้างมันตกมันนี่แหละ โอ้โห เพิ่งผ่านไปได้1,000 เมตร มันตกมันซะแล้ว แล้วข้างหน้าไม่มีอะไรอยู่ โอ้โห และตอนนี้ผมก็ได้ลงไปนอนกองกับพื้น นอนกลางดินกินกลางทรายจริงๆ สำหรับควานช้างใหม่ๆนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้ขี่ช้างจนมันใกล้จะตกมันแล้วค่อยเหวี่ยงเราไปนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วสวนสัตว์ของผมก็ได้มีสัตว์เยอะแยะมากมาย ตอนนี้ผมกำลังขี่ควายไป โอ้โห ผ่านไปแล้ว 1,000 เมตรนะครับ อู้ เจอสัตว์ใหม่ ช้างใส่มงกุฎ โอ้โห ตัวเขียวเชียว นึกว่าตะไคร่น้ำ โอ้โห และในที่สุดก็จับได้แล้ว โอ้โห ฝุ่นตลบเพียว ช้างพระราชา โอ้โห ชุดแจ่มไปเลย หามุมถ่ายรูปก่อน โอเค มุมนี้แหละ รัฟเฟิล ชื่อแกน่ารักจังเลยผิดกับตัว เฮ้ย ข้างหน้ามันอะไรอ่ะ โอ้โห ช้างไหม โอ้เอะ โอ้โห ไม่ได้สิ เราจะมายอมแพ้ตรงนี้ไม่ได้ เราอุตส่าห์เจอช้างหายากสักที โอ้โห นี่ไง มันคาบดอกไม้มาด้วย หรือว่างวงมันคือดอกไม้กันแน่ โอ้โห ข้างหน้ามีสัตว์ใหม่ด้วย แต่โอ้โห ขอจับช้างก่อน ช้างตัวนี้ มีหน้ามันเหมือนรถยนต์ชนิดหนึ่ง ผมว่าการเอาตัวรอดในป่าคงไม่ได้แย่เท่าไหร่ ยกเว้นการเคลื่องของช้างแบบนี้ โอ้โห บาดเสียวซะจริง 2,000 เมตรผ่านไปแล้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้เข้าสู่ช่องแคบอีกแล้ว และก็ผ่านน้ำตก เมื่อไหร่ฉันจะไปถึงสัตว์ตัวใหม่ได้สักทีนะเนี่ย โอ้โห แล้วม้าลายโกรธ ช่องแคบนี้ต้องใช้ความระมัดระวังและความถนัดในการขับขี่สัตว์เป็นอย่างสูง ซึ่งฝูงม้าลายพวกนี้นะครับ มันก็จะกำลังวิ่งไปเพื่ออพยพเพื่อไปหา ทุ่งหญ้าที่จะกิน มันจะสามารถดำรงชีวิตต่อได้หรือไม่ เราต้องติดตามรับชมกันดู และตอนนี้ โอ้โห ฝูง มีทั้งฝูงควาย ฝูงม้าลายเลยนะครับ เยอะจริงๆ โอ้โห ชนตูดควาย เฮ้ย แต่ดูช้างที่เราจับมาได้ซะก่อน โอ้โห มีแต่ระดับเลขึ้นไปทั้งนั้น โอ้โห นี่ระดับตำนานเลยใช่ไหมเนี่ย นี่นะหรอช้างระดับตำนาน โอ้โห ชื่อวีนัสจัง ผมคิดว่านักท่องเที่ยวจะชอบตัวนี้มากแน่ๆ เพราะว่ามันเป็นลายหายากที่สุดที่ผมเคยจับมาได้ และแค่นี้ก็ยังไม่พอ เราจึงจำเป็นจะต้องไปจับมาเพิ่ม ไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรนะครับ ก็ขอขี่ช้างไปจับเลย ความสามารถของช้างนะครับ ก็คือสามารถชนต้นไม้ได้นะครับ แต่ไม่สามารถชนหินได้ อู้นั่นไงข้างหน้าเรา เจอแล้ว ตอนนี้ผมได้จับม้าลายแล้วนะครับ ลายสมชื่อจริงๆเลย น่าจะลายผสมเสือนะครับ โอ้โห ข้างหน้ามีอีก โอ้โห นี่แหละครับ ได้มาแล้วหนึ่ง โอ้โห โยนไม่โดน แล้วผมก็หวังว่ามันจะไม่หายไปไหนนะครับ โอ้โห ข้างหน้าผมนี่เอง ชนแป๊บ แล้วเราก็จะมาอัปเกรดคอกควายกันต่อ โอ้โห มีฟางข้าวเพิ่มขึ้นมาด้วย ต่อไปเราก็จะขี่ช้างตัวนี้ออกศึกกันนะครับ ไปกันเลย ชนทุกอุปสรรคที่ขวางกั้นจริงๆ ขนาดสัตว์ยังชน ว่ากันว่าการขี่ช้างเนี่ยจะให้มันง่ายมันก็ต้องขี่ช้างติดต่อกันนะ แล้วก็เวลามันตกมันเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเอาตัวใหม่มาขี่แทน อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ โอ้โห มันตกมันแล้ว แล้วข้างหน้าเจอ มันคือแมมมอธ โอ้โห สุดยอด พลังทำลายล้างโคตรสูงเลย และตอนนี้ผมก็ได้จับสัตว์ดึกดำบรรพ์มาได้แล้วครับ ขอถ่ายรูปก่อน โอเค แล้วก็มาดูประสิทธิภาพการขว้างของแมมมอสนะครับ โอ้โห อย่างไกลเลย อย่างแรง โอ้โห และตรงนี้ โอ้โห ไม่มีสัตว์ให้ขี่ต่อ ฟื้นคืนชีพ โอ้โห ฉันนี่อยู่ยงคงกระพันจริงๆ ดังควายธนูที่ฉันขี่ตอนนี้เลย แล้วข้างหน้าเราจะเจอกับอะไรกัน โอ้โห เข้าบีบเข้ามาช่องแคบอีกแล้ว แล้วฝูงควายกับม้าลาย ควายกับม้าลายนี่มันเยอะจริงๆ และสวนสัตว์ของเราก็ได้เปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเดินเข้ามาอย่างระมัดระวังด้วย ตอนนี้แผนที่ในการสำรวจของเราสามารถขยายเพิ่มไปยัง เขตอื่นได้นะครับ โอ้โห เพิ่มขึ้นมาแล้ว สำหรับสัตว์ใหม่ใช่ไหม และเราก็ได้รับ โอ้โห รูปปั้นอนุสาวรีย์ นักขี่ควายธนู ถ้างั้นเราไปสำรวจดินแดนต่อไปกันเลยครับ ไปกันเลย ยิงปืนใหญ่ส่งไกลมาจากเกาะลอยฟ้า โอ้โห แล้วก็เจอสัตว์ใหม่นกกระจอกเทศ สัตว์ตัวนี้นะครับ โอ้โห เวลาโกรธนี่จะแบบจะเป็นยังไงกัน โอ้โห มุมนี้ก็ดีนะ ถ่ายรูป แชะ งั้นเรามาลองดูดีกว่าว่าเจ้านกตัวนี้มันจะวิ่งเร็วได้ขนาดไหนกัน โอ้โห เร็วมากเลย จะบอกว่าผมจะใช้นกกระจอกเทศตัวนี้แหละในการพิชิต หาจับสัตว์ใหม่ต่างๆ โอ้โห ถึง 1,000 เมตรแล้ว มาดูกันสิว่าเราจะเจอกับสัตว์อะไร โอ้โห มีสัตว์ที่เราจับมาได้เยอะแยะมากมาย โอ้โห วิ่งแบบลายตามากตอนนี้ โอ้โห เจอสัตว์ใหม่ โอ้โห นี่เลย เจ้านี่เลย เจ้านี่คือตัวอะไรอ่ะ ดูเหมือนมันมีหัวสมองปูดโปนขึ้นมาด้วย ไบสัน เจ้านี่น่ารักจังเลยนะ ทรงแอฟโฟรด้วย โอ้โห ระดับตำนาน เฮ้ย มาถึงก็ได้เลย โอ้โห โอ้โห สัตว์ข้างหน้าตัวใหม่ ม้าลายสายรุ้ง โอ้โห ตัวนี้แปลก ถึง 2,000 เมตรแล้ว โอ้โห พังกี้ซีบรา โอ้โห อย่างจ้าบเลย ถ่ายรูปกัน แชะ ได้รูปคู่มาแล้ว โอ้โห ตัวนี้ก็ระดับตำนานอีก ป๊าด โอ้โห วันนี้ผมจับได้ตัวระดับตำนานเยอะมากเลยครับ อย่างแจ่มเลย แล้วตอนนี้สัตว์ทุกตัวมันก็วิ่งไวขึ้นกว่าเดิมแล้ว แล้วตรงนี้มันก็เป็นช่องแคบด้วยไง แล้วมาลายดันโกด โกด โอ้โห เปลี่ยน โอ้ ไม่มีสัตว์ กระทบกับแง่งหิน มาดูสัตว์ที่เราจับได้กันนะครับ นี่ก็คือม้าลายสายรุ้ง และตรงนี้เราก็จะสร้างที่อยู่ให้กับนกกระจอกเทศเพิ่ม มี หุ่นไล่กาอยู่ข้างในด้วย ก็สำหรับใครถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe ก็กดให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ